สวัสดีครับ
โอเคครับ บอกชื่อและหน้าที่ในการทำงานของบ้านฟิล์มเทอมนี้หน่อยครับ
ก็สวัสดีค่ะ ชื่อนาราเชี่ยวชาญ ชื่อเล่นชื่อปั้นค่ะ ก็อยู่ฝ่าย makeup ของทีมค่ะ
ก็สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุปวีภาวะเรื่องจำรูนครับ หรือว่าเรียกผมว่าเล้งก็ได้ครับ ผมอยู่ฝ่าย prop design ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนราวิทย์โพธิปัญญาธรรมนะครับ ชื่อเล่นชื่อกระบอง อยู่ฝ่าย production ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนโมนวัฒลุงนะครับ ผมอยู่ฝ่าย production ครับ เป็น cameraman
ชื่อพิมฟ้าศรีจรูนชื่อเล่นชื่อขนุนอยู่ฝ่าย Props and Design ค่ะ
เทอมนี้หน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายทำงานอะไรบ้างครับ ในตำแหน่งของเรา
จริงๆ ในเทอมนี้ต้องทำงานแบบว่าต้องออกแบบฉากให้ตรงกับบทแต่ละซีนค่ะ แล้วก็หา prop ที่จะตรงกับซีนนั้นๆ มากที่สุดค่ะ
นะครับ ผมเป็น cameraman ก็ถ่ายหนังนะ ก็จะมีช่วยเหลือส่วนอื่นๆด้วยอย่างเช่น การไปถือไมค์อัดเสียง แล้วก็ไปจัดพ็อปที่ฉากที่ต้องถ่ายด้วยครับ
ผมก็เป็น cameraman เหมือนกันฮะก็ตากล้องนั่นแหละฮะก็ถือกล้องแต่ก็ไม่ได้ถือกล้องอย่างเดียวก็มีถือไมค์ถืออย่างอื่นด้วยเหมือนกันครับ
ก็ผมก็เป็น prop design เหมือนพี่ขนุนนะครับ ก็ ผมก็แบบดีไซน์ prop ฉากต่างๆแต่ ผมก็ไปช่วยแบบตากล้องแล้วก็พวก อื่นๆนะครับ
ก็อันนี้ก็จะแต่งหน้าให้นักแสดงทุกๆคนเลยค่ะ รวมถึงแต่งพวกเอฟเฟกต์พวกรอยเลือดรอยช้ำ แต่ว่าไม่บอกละกันว่าเกิดจากอะไรค่ะ
โอเคครับ แล้วเรื่องสนุกสนุกในการทำงาน แล้วก็ความท้าทายในการทำงานในหน้าที่ของตัวเองหน่อยครับ
ก็สิ่งที่สนุกก็คือเวลาตอนแต่งหน้าก็ได้คุยเล่นกับนักแสดงนี่แหละค่ะ สนุกดีแล้วก็ท้าทายจริง ๆ ก็คือต้องคอยแต่งหน้าให้มันตรงกับซีนต่างๆ บางทีมันอาจจะมีการข้ามซีนได้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็สิ่งที่ผมสนุกนะครับก็คือการที่ผมได้ไปจัดฉากแล้วผมก็ได้ทำลายฉากนั้นนะครับ ก็ มันค่อนข้างสนุกครับที่ผมได้ทำลายฉากต่างๆ แล้วก็ให้มันเข้ากับฉากของหนัง แต่ผมจะไม่ไป spoil มากกว่านี้แล้ว
ตอนที่ถ่ายซีนใช่ไหมก็บางทีก็จะมีพลาดบ้างก็ได้เห็นช็อตเด็ดๆบางอันด้วย <laughs> ส่วนความท้าทายก็คือ ผมเป็นคนที่มือสั่นก็ส่วนใหญ่ก็ได้ถือไมค์พอได้ถือกล้องก็ตื่นเต้นเล็กน้อยฮะ
สนุกตรงที่ว่าผมได้เห็น หนังก่อนคนอื่น คือแบบต้องถ่ายใช่ปะแล้วมันก็ต้องเห็นหนังก่อนคนอื่นเนาะก็ผมจะได้เห็นความผิดพลาดแล้วก็ มุกของเนี่ยผมได้เห็นก่อนแล้วผมขำนะแค่นี้แหละ
ที่สนุกก็คือเหมือนกันค่ะได้เห็นหนังก่อนคนอื่นแบบว่าเหมือนเซอร์ไพรส์ตัวเองว่าแต่ละ week จะเอ๊ะ week นี้จะได้ถ่ายอะไรนะเราควรจะวาดยังไงแล้วก็สิ่งที่ท้าทายคือ แบบว่าสมมุติต้องใช้ ของที่ให้ตรงกับบทแต่ว่าดันไม่มีก็ต้องหาหรือพยายามประดิษฐ์อะไรขึ้นมาให้มันเข้ากับบทหรือซีนนั้นๆให้ได้มากที่สุดค่ะ
สุดท้ายนี้อยากให้ฝากภาพยนตร์เรื่อง The Dusk นิดนึงครับ
ก็สุดท้ายก็ขอฝากหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกแล้วก็มันแน่นอนค่ะ ก็เดี๋ยวจะมี premiere นะคะ วันที่ 24 พฤศจิกาค่ะ ที่ Major Cineplex สาขาเซ็นทรัลพระราม 3 นะคะ ฝากด้วยค่ะ
โอ้แล้วก็นะครับรายได้ที่เราได้จากการ ทำหนังแล้วก็หักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ ก็จะไปบริจาคให้บ้านทันตะวันมูลนิธิมูลนิธิ มูลนิธิเด็กด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ